ค่ะทุกคนวันนี้แม่จะมาทำคลิปนะคะ ทำคลิปในที่นี้ก็คือตอนนี้สิ่งที่แม่ทำได้ก็คือการถ่ายคลิปเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ให้ก่อนนะคะแต่ถ้าแม่ลงมือทำเนี่ยแม่จะไม่สามารถที่จะถ่ายได้นะคะเพราะว่าจะต้องมีคนช่วยในการถ่ายคลิปนะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่แม่กำลังจะทำนะคะก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็นนะคะ แผลของอุถังนะคะตอนนี้แม่กำลังจะเขาเรียกว่าแม่กำลังจะทำแผลนะคะแล้วก็กำลังป้อนข้าวข้าวที่เห็นกันก็คือนี่เลยค่ะนะคะที่แม่กำลังจะป้อนข้าวให้กับอุถังนะคะแล้วก็แผลของอุถังนะคะอยากให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันในขณะที่แม่ยังไม่ได้เปิดแผลนะคะ ว่าแต่ละวันเนี่ยมันเป็นแบบไหนทุกคนเห็นน้ำไหมคะ เห็นน้ำเลือดนี่ไหมคะ จะไหลหยดอยู่ตลอดเวลานะคะแม่จะต้องเปลี่ยนผ้าแผลเนี่ย ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงจะต้องเปลี่ยนแล้วนะคะเพราะว่าน้ำในลูกตาน้องเนี่ยจะไหลอยู่ตลอดเวลา นี่เลยค่ะเห็นไหมคะทุกคนแล้วก็จะไหลลงผ้าแบบนี้ นะคะ นี่แหละค่ะนี่คือแผลของน้องทุกคนอยากจะทราบว่าน้องเนี่ยผ่าตัดตรงไหนใช่ไหมคะน้องผ่าตัดที่ต่อมน้ำเหลืองใต้คอนี่คือแผลผ่าตัดนะคะเดี๋ยวแม่จะแกะผ้าแผลแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูแผลนะคะ คราวนี้ทุกคนจะได้เห็นถึงความจำเป็นของเครื่อง infusion pump ที่แม่ต้องการนะคะ น้องกำลังจะเดินนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงแม่จะสต็อปที่แค่ตรงนี้ก่อนนะคะ ค่ะทุกคน แม่ก็จะเริ่มต้นทำแผลนะคะต้องห่อผ้าพี่อุถังแบบนี้นะคะแม่ต้องห่อผ้าแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เริ่มต้นทำแผลกัน เห็นไหมคะทุกคนจะเห็นนะคะว่า เลือดและน้ำนะคะ จะไหลอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะคะ ความสำคัญของ infusion pump ที่แม่อยากได้อะนะคะมันก็คือจะบอกว่ายังไงดีล่ะ ค่ะนี่ก็คือสภาพก่อนจะทำแผลนะคะเดี๋ยวแม่จะเปิดผ้าทำแผลแล้วก็ตอนทำแผลเนี่ยแม่อาจจะไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนเห็นได้นะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเนาะแต่เดี๋ยวจะเปิดผ้าพันแผลแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นแผลบางส่วนนะคะแล้วก็จะบอกถึงความจำเป็นของ infusion pump ว่าทำไมแม่ถึงได้อยากได้เครื่องนี้จริงๆนะคะทุกคนเห็นนะคะว่าพี่อุทังเจอสภาพแบบไหนแผลต้องให้ทุกคนทำใจก่อนนะคะว่าค่อนข้างน่ากลัวทีเดียว แม่จะต้องทำอยู่เขาเรียกว่าตลอดเวลาเลยนะคะ เต็มที่ก็คือชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมง2ชั่วโมงนี้น่าจะไม่ถึงนะคะ ก็จะต้องเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวแม่ขอแกะก่อนเนาะ นี่ค่ะทุกคน อุทัง ครั้งที่ผ่าตัดคือผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองใต้คางนี้นะคะต่อมน้ำเหลืองใต้คางนี่คือแผลผ่าตัดนะคะ แผลผ่าตัด วันที่เกิดเหตุ คือวันที่อุถังโคม่าเนี่ยไม่ใช่แค่แผลโคม่าแค่ผ่าตัดอย่างเดียวนะคะแต่ไปโคม่าที่ดวงตานะคะก็คือเลือดไหลไม่หยุดนะคะจะต้องเขาเรียกว่าแอดมิดด่วนนะคะแอดมิดด่วน แล้วเครื่อง infusion pump เนี่ยมีความสำคัญคือนะคะ หมอจะต้องให้ยาห้ามเลือดพร้อมกับน้ำเกลือแล้วก็บังคับด้วยเครื่องควบคุม สารละลายก็คือเครื่อง infusion pump หมอไม่สามารถที่จะฉีดยาโดยตรงได้นะคะเพื่อที่จะห้ามเลือดซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะคะหมอจะต้องใช้เครื่องควบคุมนะคะเพื่อที่จะได้ปริมาณของน้ำเกลือและยาในปริมาณที่เหมาะสมเครื่องนี้จึงจำเป็นสำหรับอุทังอย่างมากๆนะคะเดี๋ยวแม่ขออนุญาตเช็ดแผลก่อน ค่ะทุกคนแม่ก็ได้ทำแผลที่ตานะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคนนี่คือการทำของแม่นะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะทำคนเดียวค่ะในทุกๆวัน แล้วเดี๋ยวก็จะทำแผลผ่าตัดอีกทีหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะให้ดูแผลผ่าตัดนะคะ นี่นะคะนี่คือแผลผ่าตัดของน้องนะคะเดี๋ยวน้องจะตัดไหมวันที่31นี้นะคะน้องจะต้องไปโรงพยาบาลเพื่อให้คุณหมอดูแผลผ่าตัดอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ตัดไหม นี่ค่ะ ทุกคนเห็นแล้วเนาะเดี๋ยวแม่ปิดแผลผ่าตัดก่อนนะคะ ค่ะทุกคน ทุกอย่างเรียบร้อยดีเห็นไหมคะในทุกๆวันนะคะเดี๋ยวแม่จะป้อนข้าวต่อแล้วต่อด้วยกินยานะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยดีอย่างนี้นะคะชื่นใจทุกคนแล้วนะคะทีนี้ทุกคนพอจะทราบเรื่องของ infusion pump แล้วนะคะทำไมถึงแม่ถึงอยากได้นักหนานะคะการมีเครื่อง infusion pump เนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งก็คือว่าการให้ยาเนี่ยมันจะเที่ยงตรงนะคะการให้ยาจะเที่ยงตรงน้องกำลังเลียแม่นะคะขอข้าวกินเดี๋ยวแม่ค่อยอธิบายให้ฟังแล้วกันนะคะขออนุญาตฟิตข้าวให้น้องนะคะน้องเลียแม่แล้วนะคะ เขารักแม่ค่ะเขาเลียแล้วทุกคนเห็นใช่ไหมคะ เห็นการกระทำที่เขาทำต่อแม่เห็นไหมคะทุกคนเชื่อหรือยัง มาโอมาลูกมากินข้าวแม่จะพยายามให้ทุกคนดูนะคะ ถ่ายไปด้วยดูไปด้วย หิวค่ะ หิวข้าวไม่ค่อยดื้อกับแม่แล้วนะคะ ทุกคนแม่พยายามมากเลยนะ มันไม่ถนัดแต่ก็อยากให้เห็น ไม่ถนัดแต่อยากให้เห็นนะคิดดูแล้วกัน ไม่รู้จะตั้งกล้องยังไงให้ทุกคนได้เห็นกัน มันไม่ถนัดกลัวลูกเลอะ น้องคางบวมนะคะ แล้วก็ปากบวมอย่างนั้นนะคะ น้องไม่สามารถที่จะเลียกินเองได้นะทุกคน ไม่ใช่ว่าแม่อยากจะฟีดเพื่อเอาคอนเทนต์นะคะ ไม่ใช่นะ น้องไม่สามารถกินได้เองแล้วนะคะ คือถ้าแม่มีเครื่องนี้แม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปแอดมิดเลยนะคะ คุณหมอจะมาที่บ้านเพื่อทำการฉีดยาให้แม่นะคะ ให้ยาให้แม่แล้วก็เป็นผู้ควบคุมเครื่องให้แม่ โดยผ่าน ใบ refer จากทางโรงพยาบาลเกษตรอีกทีหนึ่งนะคะ การ admit แต่ละครั้งในโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งน้องจะต้องใช้ตู้ออกซิเจนด้วยนะคะ แล้วก็ เครื่องทำออกซิเจนด้วย คืนนึงเนี่ยครั้งนั้นนะคะที่แม่ได้ออกจากโรงพยาบาล แห่งหนึ่งแล้วกันเนาะในคืนวันนั้นเนี่ยพอรุ่งเช้าแม่ก็ขอ discharge กลับเลยนะคะ แม่เสียเงินไปเกือบ 20,000 บาทนะคะ แม่ต้องบอกก่อน เพราะฉะนั้นเครื่อง infusion pump เนี่ยในราคา 26,000 บาทตัวนี้นะคะ เทียบกับค่ารักษาต่อคืนได้ทันทีเลยค่ะ ซึ่งถ้าแม่มีเครื่องนี้ปุ๊บเนี่ย แม่ไม่กลัวการ admit แต่ละครั้งแล้วนะคะ เพราะว่าอุถังได้อยู่บ้าน แม่จะใช้บริการของคุณหมอด้วยการให้ยานอกสถานที่ นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นค่าเดินทางของคุณหมอ ซึ่งมันคุ้มกับค่าใช้จ่ายที่แม่จะต้องจ่ายแน่นอน และอุถังจะต้องมีการ admit อยู่ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ถ้าใครมีลูกที่เป็นมะเร็งนะคะ แล้วจะต้องให้คีโม หรือจะต้องให้ การฉายแสงได้รับการฉายแสง ทุกคนจะรู้ดีว่าการฉายแสงแต่ละครั้งนะคะ น้องจะต้องมีการวางยา ระบบการหายใจจะล้มเหลวนะคะ จะต้องมี เครื่องออกซิเจน ตู้ออกซิเจน และเครื่อง infusion pump ในการควบคุมสารละลายต่างๆ ที่หมอจะต้องให้ เครื่องนี้มีความสำคัญต่อแม่และอุถังมากๆ แม่กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่ ให้ความช่วยเหลือนะคะ แต่แม่ก็ยังขาดค่าเครื่อง ค่าเสาน้ำเกลือ แม่วิงวอนขอร้องในความเมตตาตรงนี้จริงๆเลยนะคะ โปรดเห็นใจอุถังและทุกชีวิตที่อยู่ในบ้านหลังนี้ที่จะต้องใช้เครื่องตัวนี้ด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่อุถังคนเดียวที่จะต้องใช้นะคะ อนาคตข้างหน้า เด็กๆในบ้านต้องใช้ และไม่ใช่แค่เด็กๆในบ้าน แม่ไม่ได้มองเห็นแค่เด็กๆในบ้านเท่านั้น ทุกคนรู้ว่าแม่เลี้ยงแมวจร แล้วทุกคนรู้ว่าแม่ให้ความช่วยเหลือแมวหลายๆบ้านในหมู่บ้านนี้ เดี๋ยวแม่ขออนุญาตไปทำข้าวให้อุถังดีๆก่อนนะคะ ขออนุญาตตรงนี้ก่อน
เครื่องตรงนี้ครับผม กดค้างไว้นะครับ ไฟของเรามีเตือน2สีก็คือสีเหลืองกับสีแดงนะครับเนาะ เปิดขึ้นมามันจะบอกว่าให้ใช้งานต่อหรือเปล่า เราก็กด back ไปนะครับ มันจะขึ้นเป็นหน้านี้เลยหน้า standard ของมันนะครับ เปิดฝา แล้วก็เปิด clamp lock นะครับ ใส่สาย รบกวนใส่สายนะครับ มันจะมีเซ็นเซอร์2ตัวนะครับ <coughs> ตัวที่1ก็คือ upper กับ lower นะครับ ก็คือ upper ขาเข้ากับขาออกนะครับ ใส่ให้แน่นนิดนึงครับผมแล้วก็ปิดเลย ปิดเสร็จ เราจะ add สายไปให้พี่เรียบร้อยแล้วนะครับเราเลือกตามเซตที่เราใส่ก็คือสมมติตอนนี้เป็น20 drop เราก็เลือกเป็น20ครับ แล้วก็ติ๊กถูกมันจะขึ้นข้างบนนี้ครับเป็น20แล้วก็ ใส่ rate ครับ100 VTPI 50แล้วก็กดสตาร์ทได้เลยครับ ครับ เครื่องก็มีประมาณนี้ครับผมครับ
พี่ถังครับ พี่ถังครับ ครับ อืม ครับ ครับลูก ครับ พี่อุถังโอเคไหม พี่อุถังโอเคนะ ฮะ อืม เครียดไหมอ่ะ พี่ถังบอกแม่ที่พี่ถังเครียดไหม นะพี่